ท่องยุทธภพ โดยขุนน้ำหมึก เดิมพันสุดท้าย สังคมไทยแตกเป็นสองเสียง มีทั้งกลุ่มหนุนแจกเงินดิจิทัลและกลุ่มค้านใช้เงิน ห้าจุดหก แสนล้านบาทมาหว่านเพื่อหวังผลทางการเมือง หลังมีนักวิชาการ เก้าสิบเก้า คนทั้งอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติและนักเศรษฐศาสตร์ลงชื่อในแถลงการคัดค้านและเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกนโยบายเงินดิจิทัลหรือแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพราะได้ไม่คุ้มเสีย อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยได้เข้าร่วมประชุมกับสสพรรครับฟังความคิดเห็นของสสเรื่องการดำเนินนโยบายเงินดิจิทัลลูกสาวเถ้าแก่ใหญ่ยืนยันว่าเวลาลงไปพบประชาชนมีแต่คนถามว่าจะได้เงินเมื่อไหร่เห็นได้ชัดว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยไม่ได้ถูกกระตุ้นในภาพรวมและภาพใหญ่แบบนี้มานานแล้ว สรุปว่ารัฐบาลเศรษฐาเดินหน้านโยบายเงินดิจิทัลแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทโดยใช้วงเงินทั้งหมด ห้าจุดหก แสนล้านบาท รัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนเงินดิจิทัลในเดือนพฤศจิกายนนี้เริ่มจากกลุ่มร้านค้าก่อนและกลุ่มประชาชนลงทะเบียนเป็นคิวต่อไปหลักเกณฑ์โครงการเงินดิจิทัลทั้งหมดจะชัดเจนภายในเดือนตุลาคมนี้ส่วนที่มาของเงินในโครงการยังไม่มีความชัดเจน สำหรับภาคประชาชนที่ออกมาคัดค้านและเรียกร้องให้ยกเลิกนโยบายเงินดิจิทัลไม่ได้มีแค่นักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์และอดีตผู้บริหารแบงก์ชาติเท่านั้น แต่เสียงที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆคือเสียงสวสายอนุรักษ์นิยมและนักเคลื่อนไหวปีกขวาจัดที่ผสมโรงเขย่าพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าทำไมต้องแจกเงินดิจิทัล ห้าจุดหก แสนล้านบาทให้ทุกคน คนรวยเจ้าสัวมหาเศรษฐีรัฐมนตรีแจกเงินเพื่อใครแปลงเงินเพื่อใครสัปดาห์นี้ที่ประชุมวุฒิสภาได้นำวาระการแจกเงินดิจิทัลมาหารือกันอย่างกว้างขวางเสียงสวส่วนใหญ่เป็นห่วงว่านโยบายดังกล่าวจะซ้ำรอยโครงการจำนำข้าวถวิลเปลี่ยนศรีสมาชิกวุฒิสภากล่าวว่าถ้าจะเอาใจประชาชนแบบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการยื่นยาพิษให้ประชาชนดื่มดับกระหายสวหลายคนพยายามจะบอกว่า ประชาชนได้เงินคนละหมื่นบาทแต่ต้องแลกมากับความล่มสลายของนโยบายการเงินและการคลังมันไม่คุ้มในขณะที่อีกด้านหนึ่งกลุ่มหนุนเงินดิจิทัลในนามกลุ่ม เอฟ ซี เพื่อไทย ได้มายื่นหนังสือแสดงเจตนารมณ์สนับสนุนนโยบายการแจกเงินโดยมีสมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกฝ่ายการเมืองเป็นผู้รับหนังสือกลุ่มผู้สนับสนุนนโยบายนี้ยังมีแถลงการอีกห้าข้อโดยเนื้อหามุ่งตอบโต้กลุ่มคัดค้านนโยบายเงินดิจิทัลการคัดค้านที่ผ่านมามีอคติต่อฝ่ายประชาธิปไตยโดยไม่เห็นหัวของประชาชนคนจนในชนบทและคนจนเมือง ซึ่งพยายามชี้ให้เห็นว่าการแจกเงินดังกล่าวขัดต่อวินัยการเงินการคลังจุติพงษ์ผู้มูลผู้นำกลุ่มหนุนดิจิทัล ก็คืออดีตแกนนำวิทยุชุมชนเสื้อแดง ซึ่งปัจจุบันยังรวมตัวกันอยู่ในเขตอำเภอลำลูกกาปทุมธานีนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชตอบคำถามโครงการเงินดิจิทัลผ่านรายการคุยนอกจอประเด็นที่ถูกถามว่ามีความเสี่ยงหรือไม่ที่คนทำโครงการจะติดคุกเหมือนโครงการจำนำข้าวว่าที่ผ่านมาเคยเกือบติดคุกเพราะทำโครงการหวยบนดินมาแล้วแม้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาก็เอาไปให้กระทรวงศึกษาธิการ แต่คนทำเกือบติดคุกซึ่งถือเป็นเรื่องตลก วันที่ทำโครงการก็ไม่ได้รู้สึกว่าผิดอะไรแต่หลังรัฐประหารกลับกลายเป็นเรื่องผิด น้ำเสียงหนักแน่นของหมอมิ้งนายกน้อยบอกได้ว่าศึกนี้เพื่อไทยถอยไม่ได้และแพ้ไม่ได้ นโยบายแจกเงินดิจิทัลเป็นเกมเดิมพันอนาคตทางการเมืองของตระกูลชินวัตร